สูตรที่ 9 นะครับ สูตรที่ 9 เนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับฟังก์ชัน composite นะครับ ฟังก์ชัน composite ก็คือ f พวก GOF อะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดเรามานั่งไล่ดูเนี่ย บางครั้งมันจะค่อนข้างงงตรงไอตัวกฎลูกโซ่นะครับ chain rule นะครับวิธีการก็คือสมมติว่าเราไม่ได้ต้องการจะหาเนี่ย dy by dx แต่ตัวในฟังก์ชันน่ะมันไม่มี dy by มันไม่มีฟังก์ชันของ y เทียบกับ x ตรงๆ แต่มันจะเป็นฟังก์ชันของ y เทียบกับ u แล้วก็ u เทียบกับ x นะครับ เราก็จัดการ diff y เทียบกับ u ก่อน แล้วก็คูณ diff u เทียบกับ x เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะจำสูตรนะครับ ก็ให้จำว่าหาทางไปให้ได้ แล้วตัวเชื่อมเนี่ยนะครับ มันจะตัดกันหายไป สุดท้ายมันก็จะเหลือแต่อะไรครับ เหลือแต่ dy กับ dx พยายามมองหาตัวนี้ให้ได้ แล้วตัวไหนที่มันเป็นฟังก์ชันตัวเชื่อมเนี่ย ให้มันเป็นบนล่างแล้วตัดกันไปนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เรียกว่ากฎลูกโซ่ พยายามหาตัวเชื่อมให้ได้นะครับ แล้วมองเหมือนกับว่าให้มันตัดกันหายไปนะครับ ต่อมาอนุพันธ์อันดับสูง อนุพันธ์อันดับสูงก็คือเรา diff ครั้งแรกนะครับ เรา diff ครั้งแรกมันจะถูกเรียกว่า f prime x อนุพันธ์อันดับ 1 ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย เอาไป diff อีกรอบหนึ่ง มันจะกลายเป็นอนุพันธ์อันดับ2นะครับ มันจะกลายเป็นไอตัว dash เนี่ย2ขีดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เอาไป diff อีกรอบหนึ่งจะเรียกว่าอนุพันธ์อันดับ 3 มันก็จะกลายเป็นไอตัวขีด dash dash เนี่ย3ขีด พอเริ่มเยอะไปปุ๊บชัก diff ไม่ไหวแล้วนะครับ ชักขีดเริ่มเยอะเริ่มตาลาย วิธีการก็คือเราจะใช้เป็นวงเล็บนะครับ แล้วก็ใส่เลข 4 ข้างในนะครับ ให้รู้ว่ามันไม่ใช่การยกกำลังนะ ถ้ามีวงเล็บอยู่ด้วย เราหมายถึงอนุพันธ์อันดับ 4 ก็คือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเอาไป diff ซ้ำรอบที่ 4 เลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอนุพันธ์ระดับสูงจริงๆนะครับ เขาก็จะเขียนเป็นอนุพันธ์อันดับที่ n ก็จะกลายเป็น d กำลัง ny by dx กำลัง n อันนี้ไม่ใช่ x กำลังยกกำลัง n นะครับ มันจะเป็นอนุพันธ์อันดับที่ n นะครับ สัญลักษณ์เขาจะเขียน d กำลัง ny by dx กำลัง n นะครับ ระวังไว้ให้ดีนะครับ มันไม่ใช่การยกกำลังนะครับ ต่อมาข้อ 60 เดี๋ยวเราจะลองดูนะ เขาต้องการหาอนุพันธ์ระดับที่เท่าไหร่ครับ 3 ขีดใช่ไหม ถ้า 3 ขีดก็คืออนุพันธ์ระดับ 3 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่หามาก่อน f x นะครับ โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มจากการหา f prime x ก็คืออนุพันธ์ระดับ 1 ก่อน ตัวนี้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันพหุนาม diff x กำลัง 4 ก็คือ 4x กำลัง 3 นะครับ diff ลบ 2x กำลัง 3 ก็ตบ 3 ลงเจอ 2 กลายเป็น 6x กำลัง 2 นะครับ บวกด้วยตบ 2 ลงมาก็กลายเป็น 2x กำลัง 1 นะครับ ลบด้วย 5 diff 4 ตัวนี้ก็กลายเป็น 0 ถูกไหมครับ เสร็จละอนุพันธ์อันดับ 1 อนุพันธ์อันดับ 2 นะครับ ก็เอาอนุพันธ์อันดับ 1 เนี่ยมา diff อีกรอบหนึ่ง ตบ 3 ลงมาเจอ 4 3 4 12 นะครับกำลังลด 1กำลัง 2 นะครับ 2 6 12 ก็กลายเป็น 12x บวก 2 นะครับ เพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับ 3 นะครับ x ก็ตบ 2 ลงเจอ 12 เป็น 24x ลบด้วย 12 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่ 60 นะครับ อนุพันธ์อันดับ 3 นะครับ third order นะครับ ก็จะกลายเป็น 24x ลบ 12 นะครับ เป็นคำตอบของข้อที่ 60 นะครับ